มีหลายคนถามว่าถ้าเราชอบเพลงที่เรากำลังดูอยู่หมายถึงดูคลิปของคนอื่นอยู่แล้วเราจะเก็บเพลงนี้ไปเป็นรายการโปรดเพื่อเอาไว้ใช้ในการตัดต่อของเราเองอย่างไรคะได้เลยเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปเก็บเพลงกันนะแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปค่ะไปเก็บเพลงกันก่อนอื่นนะคะให้เรามาที่ หน้า TikTok นะคะที่เราจะเล่นนะคะที่เราจะเล่น
พอฉันรู้สึก ทำกับแม่แบบ
จิ้มเข้าไปทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะมี แบบนี้ค่ะขึ้นว่าเพิ่มลงในรายการโปรดก็คือกดเพิ่มไปที่ของเราได้เลยนะคะมันจะไปถูกบันทึกไว้ในตอนที่เราจะตัดต่อสมมุติว่าเรากดเพิ่มเพลงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูนะคะ
แม่โทรมาจองคิวไว้
เราก็ไปเอาคลิปนะคะของเราแบบนี้นะ มี แล้วมาที่ตัดต่อใช่ไหมคะมาที่ตัดต่อแบบนี้เนาะแล้วมาเพิ่มเสียงเพลงค่ะ เพิ่มเพลงเข้าไปนะ แล้วก็กดรายการโปรดตรงนี้ค่ะรายการโปรดตรงนี้เลย เห็นไหมคะเพลงที่เราเลือกเมื่อกี้ที่เรากดบันทึกไว้นะคะอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็เลือกไปใช้ได้เลยค่ะเห็นไหม ง่ายไหม คือบางทีเราเล่น TikTok แล้วเราชอบเพลงนี้ก็อยากจะเอาเก็บไว้มาตัดนะคะก็เอามาใส่แบบนี้ได้เลยนะจ๊ะเป็นยังไงคะรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเก็บเพลงที่เราชอบตอนที่เราถ่ายฟีดเล่นไว้เป็นของตัวเองยังไงนะคะใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้างแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนนะว่าอยากเก็บเพลงของคนอื่นมาเป็นรายการโปรดของเราก็ทำแบบนี้เลยจ้า